หรือว่าทางซ้ายมือของจอโทรทัศน์นะครับและที่เห็นหันหลังนี่ก็คือปัจจัยศรีจันโทภาส สายฟ้าแสงมรกตนั้นชื่อจริงก็คือสมชัยบุญตนาชัยเป็นนักมวยรุ่นน้องปัจจัยศรีจันโทภาสนะครับปัจจุบันสายฟ้าอายุ สี่สิบสอง ปี เป็นนักมวยที่มีลีลาการเตะสวยงามรุนแรงนะครับ จนได้สมญาว่านักเตะเท้าไฟ ส่วนปัจจัยศรีจันโทภาสนั้นเป็นนักมวยที่เตะต่อยหนักนะครับหัวใจไม่เป็นรองใครเลยใจสู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันอายุถึง สี่สิบเก้า ปีแล้ว ครับเรามาดูกันว่าระหว่างนักมวยที่เป็นนักมวยที่ทรหดแล้วก็หมัดหนักเตะหนักนั้นจะสู้กับนักมวยที่ เตะได้อย่างชนิดที่เรียกว่าเท้าไฟได้นะครับอันนี้สายฟ้าพยายามเตะขวาเข้าไปที่ก้านคอแต่ว่าเสียหลักล้มลงไป สังเกตให้ดีนะครับมวยคู่นี้สังเกตให้ดีสังเกตเท้าของสายฟ้าให้ดี ผู้ที่เป็นเดินหน้าบุกเข้าไปก็ต้องเป็นปัจจัยศรีจันโทภาสและผู้ที่ถอยหลังหาจังหวะเตะก็จะเป็นสายฟ้าแสงมรกตแหละครับ ปัจจัยเป็นมวยถนัดซ้ายนะครับกาดขวาออกส่วนสายฟ้านี่เป็นมวยถนัดขวา สายฟ้าเมื่อสักครู่นี้เตะขวาเข้าไปสวยนะครับแต่ไม่โดนซ้ายนี้ก็สวยเท่าที่กกหูแต่ว่าไม่จังนัก ปัจจัยเดินเข้าไปชกหมัดปกติปัจจัยก็จะมีลูกเตะที่พอใช้ได้นะครับแต่วันนี้รู้สึกว่าจะเก่งหมัดเป็นพิเศษทีเดียว เพราะว่ารู้ตัวดีว่า เตะแลกกับสายฟ้าสู้ไม่ได้แน่ สายฟ้าก็ยังจดจ้องอยู่หาจังหวะเตะครับ สายฟ้านั้น มีอาวุธเตะกับเข่าแต่ว่าหมัดนั้นไม่สู้จะดีเท่าไหร่นักนะครับ เตะซ้ายเข้าไปที่ขาแล้วก็ถอยมา สายฟ้าปิดมุมดูซิว่าปัจจัยจะทำอะไรได้สายฟ้าฉลาดนะครับหมุนออกมาแล้วก็คว้าคอปัจจัยเอาไว้ ทำให้ปัจจัยนั้นชกหมัดไม่ได้ ปัจจัยก็เดินเข้าไปเก่งหมัดโอ้โหสายฟ้าเตะแต่ละทีนั้นน่ากลัวจริงๆฉวัดเฉวียนอยู่ในแถวก้านคอตลอดเวลาครับ สายฟ้าตีปัจจัยพยายามที่จะรวบขาสายฟ้านะครับแต่ว่าสายฟ้าก็หลักดี มาดูภาพช้าของยกที่หนึ่งนี่แหละครับลูกเตะขวาเข้าที่ก้านคออันนี้ขนาดโดน เบาๆนั้นปัจจัยก็เสียหลักลงไปเกือบจะโดนนับนะครับ ยกที่สองเริ่ม ปัจจัยยังคงเดินหน้าเข้าหา เพื่อจะหาจังหวะใช้หมัดใช้วิธีเตะขานำแล้วก็ เพื่อจะเปิดทางให้ตัวเองใช้หมัดที่ถนัดนะครับ ส่วนสายฟ้านั้นในยกนี้ในยกที่สองนี้แรงยังดีอยู่จะปล่อยไม่ปล่อยให้ปัจจัยชกหมัดได้ง่ายๆนะครับ ปกติแล้วยกไปปลายสายฟ้าสายฟ้ามักจะแผ่ว ท่านผู้ชมสังเกตให้ดีๆนะครับ เท้าของสายฟ้านั้นจะวนเวียนอยู่ที่แถวก้านคอปัจจัยเป็นประจำ อายุของสายฟ้านั้นก็น้อยกว่าปัจจัยถึงหกปี หรือว่าเจ็ดปีแล้วครับ ปัจจัยนั้นเดินเข้าหา ใจนั้นสู้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับส่วนสายฟ้านั้นถ้าเตะเข้าไม่ลงมากๆบางทีเราใจก็มักจะจะฝ่อเหมือนกัน สายฟ้าถอยไปวนไปเรื่อยๆยังไม่ได้จังหวะ แม่ปัจจัยพยายามชกฮุกขวาสายฟ้าก็เตะซ้ายสองทีครับแค่ที่ท้องแล้วก็รวบคอมาตีเข่า ปัจจัยนั้นก็มีความเก๋าครับเอาขากันเข่าเอาไว้ ทำให้สายฟ้าทำอะไรไม่ได้โอ้โหเตะซ้ายนี่เต็มก้านคอนะครับปัจจัยลงไปคลำหาของแล้วก็ลุกขึ้นมา กรรมการต้องนับถึงแปด เป็นการให้ชกต่อไปนะครับ สายฟ้าเตะเข้าไปทิ้งแล้วแล้วก็โยนเข่าขวา ปัจจัยยังไม่ยังไม่ฟื้นครับ สายฟ้าเตะขวาเข้าไปที่เอวโอ้โหโดนเข้าไปทิ้งแล้ว ทั้งทิ้งทั้งแข้งเลยนะครับไม่ทราบปัจจัยจะลุกไหวไหม แม่ทรหดจริงๆครับปัจจัยศรีจันทร์โอภาสนั้นทนจริงๆลุกขึ้นมาได้อีกนับแปดไปถึงสองครั้งแล้วครับ สายฟ้าก็ไม่ฟังเสียงแล้วครับลุยเลยทีเดียว เตะก้านคอแล้วก็ตามด้วยเข่าปัจจัยล้มลงไปอีกแต่ว่ากรรมการไม่นับเพราะว่าไม่ได้โดนอาวุธ หมัดหรือว่าเข่าลงไปนะครับล้มเอง สายฟ้าพยายาม เดินหน้าเข้าไปตีเข่า ที่เห็นเมื่อสักครู่รู้สึกจะเป็นคุณอาคมสวามิภักดิ์นะครับ นี่ปัจจัยล้มลงไป ดูภาพช้าในยกที่สองกันนะครับดูลูกเตะของสายฟ้านี่แหละครับก้านคอเต็มที่เลยเตะซ้าย อันนี้ปัจจัยลงไปแต่ว่ายังไม่ไม่เท่าไหร่นะครับครั้งที่สองนี้รู้สึกหนักหนากว่าโอ้โหนะครับแข้งเลยทั้งแข้งเลยทีเดียว ปัจจัยก็ฟุบลงไปเป็นบางคนแล้วก็ไม่ลุกแล้วครับถ้าโดนแบบนี้ ยกที่สามเริ่มนะครับปัจจัยฟื้นเหมือนเดิมแล้ว เข้าใจว่าสายฟ้าก็ชักจะท้อแท้แล้วว่าเตะเท่าไหร่ก็ไม่ไม่โดนไม่ไม่น็อกสักทีลุกขึ้นมาได้อยู่เรื่อย ใจยังคงเดินหน้าเหมือนเดิมคะแนนในสองยกแรกนั้นก็เป็นของสายฟ้าแล้วครับ ยิ่งในยกที่สองแล้วก็สายฟ้า นำห่างทีเดียวก็ได้สองนับ สายฟ้าเตะซ้ายสูงสวยมากแต่ว่าไม่โดนนะครับโอ้โหเข่าเข้าไปสองทีอย่างหนักเลยทีเดียวปัจจัยก็ลุกขึ้นมาไม่สะทกสะท้าน สายฟ้าเตะคนละทีแล้วก็ตามด้วยโยนเข่าขวาโอ้โหเข้าไปจังหนับเลย ปัจจัยก็ลุกขึ้นมาอีกทรหดจริงๆครับปัจจัยนี้ ปัจจัยเริ่มใช้หมัดแล้วครับ สายฟ้าก็รวบคอมาตีเข่าสายฟ้านั้นใช้เตะกับเข่าได้ดีจริงๆครับแต่ว่าไม่ค่อยจะมีหมัดและศอกเท่าไหร่นัก นี่นะครับรวบคอมาตีเข่ามาท่านนี้ก็โดนเขาบอกโอ้โหเตะนี่ขึ้นข้างขึ้นเข่าเข้ากลางหน้าอกเลยทีเดียว สายฟ้าก็ยังย้ำปัจจัยเหมือนเดิมเหมือนในยกที่สองนะครับแม่ปัจจัยฮึดสู้ หมัดกับเข่าแลกกันแล้วครับ สายฟ้าเตะซ้ายขึ้นไปไม่ถนัด ปัจจัยก็เดินเข้าหาครับชกหมัดไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นแล้ว สาวหมัดเข้าไปทั้งซ้ายทั้งขวา สายฟ้าชักโดนเข้าไปบ้างแล้วครับโดนหมัดปัจจัยเข้าไปบ้างแล้ว สายฟ้าเตะสกัดไว้เตะสกัดเท่าไหร่ปัจจัยก็ยิ่งเดินยิ่งเตะก็ยิ่งเดินครับ โอ้โหโดนหมัดขวาเข้าไปทิ้งแล้ว เนี่ยปัจจัยก็เดินไม่หยุดเลยลุยไม่หยุดเลยนะครับสายฟ้าชักป้อแป้แล้วครับ โดนหมัดโอ้โหมนหมัดขวาปัจจัยเข้าไปมาซ้ายขวาอืม สายฟ้าทำเขาไม่ลงก็ตัวเองก็ชักหมดแรงแล้วครับ โดนหมัดซ้ายขวาเข้าไปก็ชักมีอาการ พยายามเตะ สกัดแต่ว่ายังไม่ได้ผล ปัจจัยเดินเข้าหาชกโอ้โหฮุกซ้ายเมื่อกี้เข้าไปที่กลางของสายฟ้า ปัจจัยเริ่มมีกำลังใจมากขึ้นครับเดินลุยใหญ่ทีเดียวมายกนี้เรียกคะแนนคืนมาได้เยอะเลย สายฟ้าก็ ชักป้อแป้แล้วอาวุธที่ใช้ไม่มีน้ำหนักเหมือนในสองยกแรก แต่ก็ยังเตะได้สวยงามนะครับ ปัจจัยก็ไม่ให้หายใจเลยทีเดียว สายฟ้านั้นเคยเป็นอย่างนี้หลายครั้งครับชกกับวิชาน้อยพรทวีก็เคยเตะวิชาน้อยนั้นถึงนับแล้วก็ลุกขึ้นมาโดนหมัดของวิชาน้อยเกือบจะแพ้น็อกโอ้โหสายฟ้าโดนไปแล้ว นอนแผ่จะลุกหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหลุกขึ้นมาได้กรรมการนับ แปดนับถึงเก้าครับแล้วก็ให้ชกต่อไป แม่ระฆังช่วยเอาไว้ได้นะครับสายฟ้านั้นยิ้มเลย ดูภาพช้านะครับ สายฟ้านี่ก็ ดูดูเข่าของสายฟ้านะครับรวบมาตีสวยเหลือเกินแต่ว่า หยุดปัจจัยไม่อยู่ ปัจจัยก็เดินลุยเข้าไป ครับมาเข่านี้น่ากลัวมากนะครับเพราะว่าเกือบโดนหน้าของปัจจัยทีเดียว <laughs> เตะซ้ายแต่ละทีของสายฟ้านั้นปัจจัยก็มา เกือบจะลงไม่ลงแหล่แล้วครับแต่ว่าก็ยืนอยู่ได้ จนกระทั่งชกหมัดได้นะครับ สายฟ้าโดนเข้าไปทีแล้วโดนหมัดขวานี่แหละครับแม่หนักจริงๆ เต็มกรามเลยทีเดียว ในยกที่สามนั้นสายฟ้าเหมือนกับไม่จะไม่ลุกอย่างนั้นเองแต่ว่าก็สามารถลุกขึ้นมาได้เรามาดูยกที่สี่กันต่อไปนะครับคะแนนของทั้งคู่นั้นต้องถือว่าสูสีกันโดยสายฟ้าน่าจะเหนือกว่านิดๆนะครับเพราะว่าได้ถึงสองนับแล้วก็ได้ในยกที่หนึ่งด้วยแต่ว่ามาเสียในยกที่สามนี้ ท่าทางสายฟ้านั้นก็เริ่มฟื้นแล้วแต่ไม่ทราบว่าจะแผ่วลงอีกเยอะไหมครับหลังจากที่โดนหมัดไปนับเก้าไปแล้ว ปัจจัยนั้นท่าทางก็ยังสดชื่นอยู่นะครับ เดินเข้าหาตลอด สายฟ้านั้นมี เหมือนกับมีอาการแหยงหมัดของปัจจัยบ้างแล้ว หลังจากได้ลิ้มรสเข้าไปหลายครั้งด้วยกัน สายฟ้าก็ถอยไปเรื่อยยังไม่ออกอาวุธเลยครับในยกที่สี่นี้ เตะซ้ายเข้าไป เฉียดหัวไปครับปัจจัยนั้นเอียงคอหลบไปได้ สังเกตว่าการเตะของสายฟ้านั้นดูเหมือนง่ายนะครับเพราะว่าเป็นนักเตะที่ใช้ลูกเตะได้อย่างดูธรรมชาติมากนะครับเตะนั้นเหมือนกับเตะง่ายๆแต่ความจริงแล้วไม่ง่ายแล้วครับ เตะซ้ายเตะเตะซ้ายเข้าไปอันนี้ไม่ ไม่โดนถนัดโอ้โหเตะขวานี่ครับ เต็มสวาบเลย ปัจจัยนั้นก็ทนจริงๆเดินเข้าหาชกหมัดอย่างเดียวครับเวลานี้ ปัจจัยเตะบ้างแต่รู้ตัวนะครับว่าปัจจัยเตะสู้ไม่ได้ ปัจจัยเดินเข้าหาตลอด นะครับบี้ตลอดเพราะรู้ว่า สายฟ้านั้นถ้าเผื่อว่าหายใจไม่ทันนั้นก็มักจะ ใจฝ่อ ไม่อยากจะสู้ แต่วันนี้สายฟ้าก็รู้สึกว่าฟิตมาค่อนข้างดีครับ ดูยกสุดท้ายนะครับยกที่ห้า ในยกที่สี่นั้นดูว่าสายฟ้าจะเหนือกว่านิดๆนะครับเพราะนั้นถ้ายกนี้สายฟ้ารักษารูปมวยเอาไว้ได้นะครับชกได้เหมือนอย่างยกที่สี่นั้นก็คงจะเป็นผู้ ได้รับการชูมือให้ชนะนะครับก็อยู่ที่ว่าสายฟ้านั้นจะทานพลังหมัดของปัจจัยได้ไหม ปัจจัยนั้นก็ค่อนข้างจะรู้ตัวว่า ถ้าเกิดยกนี้ไม่ทำให้ ชัดๆแล้วก็คงจะแพ้แน่ มาดูกันครับว่าปัจจัยนั้นจะ ลุยสายฟ้าได้สำเร็จไหม สายฟ้านั้นก็เป็นนักมวยฉลาดนะครับยกนี้ไม่น่าจะแลกแล้ว แกก็หมุนไปเรื่อย ได้จังหวะเมื่อไหร่แกก็เตะ อันนี้เตะไม่ถูกครับ นี่ครับเตะซ้ายเข้าไปทีนึง นี่ปัจจัยก็เก่งหมัด แน่นเลย นะครับกำหมัดแน่นเลยเก่งจะชกหมัดอย่างเดียวละ สายฟ้านั้นเตะแต่ละทีไม่ค่อยเตะต่ำนะครับก็เตะสูงแทบทุกครั้งเลยทีเดียว ไม่อยู่ที่ชายโครงก็ขึ้นไปที่ก้านคอไม่ทราบว่าจะมาไม้ไหนแล้วครับ จะเตะได้ตลอดเวลา ปัจจัยชก หมัดซ้ายเข้าไปที่ หน้าอกของสายฟ้า ความจริงยกนี้ถ้าปัจจัยเดินเหมือนอย่างในยกที่ สามนะครับก็ไม่แน่ว่าสายฟ้าจะยืนอยู่ได้แต่รู้สึกปัจจัยเองก็เพลาการบุกลงไป ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ สายฟ้าเตะขวาเข้าไปอีกทีแล้ว ปัจจัยยังทำอะไรไม่ได้ถนัดนะในยกที่ห้านี้ ความจริงปัจจัยจะต้องลุยแล้วครับยกนี้ สายฟ้านั้นก็หลบหลีกไปเรื่อยนะครับถ้าเบื่อประวิงเวลาจนหมดยกนั้นสายฟ้าคงจะชนะแน่ นะครับสายฟ้าเตะเข้าไปแล้วทำคะแนนไปเรื่อย เตะขวาเข้าไปทีหนึ่งปัจจัยก็สะท้านไปเหมือนกัน ปัจจัยยังชกหมัดไม่ถนัดเลยครับยกนี้ เตะขวาปัจจัยจับขาไว้ได้ก็เตะรวบสายฟ้าล้มลงไป ลักษณะที่สายฟ้าล้มนั้นนะครับในสมัยนั้นก็รู้สึกว่าจะไม่เสียคะแนนมากนัก ไม่เหมือนในสมัยนี้ เรามาดูกันนะครับว่ากรรมการจะยกมือให้ใครชนะ ครับก็ไม่มีปัญหานะครับยกมือให้สายฟ้าแสงมรกตชนะไป